อ่าสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ตีผึ้งนะครับวันนี้ ก็มาทำการตี เก็บน้ำหวานเป็นครั้งที่สองนะครับก็ ยังไม่รู้นะครับว่า จะได้น้ำหวานดีขนาดไหนนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วก็ ฝน ตอนนี้ฝนตก อยู่บ่อยๆนะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะได้น้ำหวานดีสักแค่ไหนนะครับแต่ว่าก็ต้อง มาตีนะครับเพราะว่ามันถึงกำหนดตี ก็ คอยดูกันแล้วครับว่าจะได้น้ำหวานขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยว ผม จะ แบบส่วนตัวผมเองผมจะ ครั้งสองที่ผมจะมาตีนั้นก็จะเว้นไว้ สิบห้าถึงยี่สิบห้าวันนะครับ ไม่เกินนั้นนะครับถ้าว่าเกินเกินจากนี้แล้วผึ้งอาจจะล้างได้นะครับอาจ อาจจะล้างทิ้งรังได้เลยเพราะว่า ผึ้งหลังจากที่เราปาดไปหนึ่งหนแล้วผึ้งจะยอดตัวหรือไม่ ก็ จะถอดตัวจนหมดนะครับถึงจะย้ายรังไปนะครับ ก็เราก็สามารถเก็บน้ำหวานได้อีกหนึ่งครั้ง ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ รังนะครับผมขอปาด ลมควันก่อนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆให้ ดูบรรยากาศกันเลย เพื่อนๆก็ชมบรรยากาศก่อนนะครับ นี่ครับ เรา ต้องทำอย่างเบาๆนะครับสามารถจับได้นะครับผึ้ง ผึ้งสามารถจับได้นะครับ สามารถเคลียร์ดูได้นะครับเพราะว่า ผึ้งพอสะดุ้งฟัน สะดุ้งควันแล้วก็จะ ไม่นั่นนะครับ ก็หลังนี้ถอดตัวออกหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวดูน้ำหวานกันนะครับ ผมจะขอ นะครับ หลังนี้ ไม่มีน้ำหวานเลยนะครับไม่ได้กันเลยนะครับ ไม่ได้กันเลยนะครับก็เดี๋ยว หลังนี้ก็ มา นึกว่าเรามาย้ายหลังให้ผึ้งได้ย้ายหลังไปทำรังใหม่นะครับที่อื่นเพราะว่า ผึ้งก็ถอดตัวออกหมดแล้วนะครับก็เหลือรอรอเวลา การย้ายอย่างเดียวนะครับเพราะว่านี่ครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าไม่มีแล้วนะครับ น้ำหวานก็กินหมดแล้วนะครับ น้ำหวานก็ได้กินหมดแล้ว อันนี้ตัวนะครับนี่ครับ เห็นชัดกันไหมครับ